เพราะฉะนั้นใครคิดที่จะเล่นการเมืองแบบไดโนเสาร์การเมืองแบบโบราณเอามา50 หวี 60 หวีที่นี่ก็ปลูกสับปะรดก็ไม่ได้ปลูกกล้วย ด้วยเหตุผลสามประการอย่างนี้ครับพี่น้องผมเลยคิดว่าเราคือครอบครัวเดียวกันเรามีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเราแยกออกจากกันไม่ได้ แล้ววันที่ 10 กันยายนนี้ท่านจะตื่นแต่เช้าไปกาก้าวไกลกาเบอร์หนึ่งให้คุณโยพงศธรเข้าสภาไปทำงาน มันจะเป็นชัยชนะ คนอื่นก็ไม่ยอมอาจจะมองว่าเป็นชัยชนะเพียงเล็กน้อยแต่สำหรับพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่นี่คือชัยชนะก้าวแรกนี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงให้สังคมเราดีขึ้นกว่านี้สังคม